ครับสวัสดีครับพบกับผมศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์นะครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาของคนลัคนามีน ประจำเดือนพฤษภาคม 68 นะครับเริ่มเลยนะครับ ถือว่าเดือนนี้เดือนสำคัญนะครับ เนื่องจากมีดาวราหู ย้ายออกจากลัคนาและมีดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาทับนะครับในวันที่ 19เนี่ยดังนั้นขอเลือกลัคนามีนก่อนนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ผมจะทายที่ดาวพฤหัสก่อนนะครับ ดาวพฤหัสย้าย ว่า 13 พฤษภานะครับ พฤหัสเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับจะย้ายมาอยู่ที่ถึง 13 พฤษภาตรงนี้ แล้วก็อยู่ยาว 1 ปี ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยส่งผลยังไงครับ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับ ส่วนหนึ่งนะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับ โคจรมาอยู่ใน ราศี มิถุนเนี่ยเป็นภพพันธุพันธุว่าบ้านที่ดินรถยนต์ยานพาหนะนะครับญาติญาติพ่อแม่นะครับ การลงหลักปักฐานนะครับนะครับ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นผลจากดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ตัวท่านจะมีการตัดสินใจเรื่องงานธุรกิจนะครับงานธุรกิจนะโดยที่ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยนะครับนะ ดังนั้นก็น่าจะส่งผลในเรื่องของ งานธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องอาคารสถานที่สำนักงานออฟฟิศนะครับสำนักงานใหม่อย่างนี้ นะบางคนอาจจะต้องสร้างสำนักงานใหม่สร้างออฟฟิศใหม่บางคนตัดสินใจซื้อบ้านนะครับซื้อที่ดินอย่างนี้นะครับในการประกอบดำเนินธุรกิจนะบางคนอาจจะย้ายบ้านนะครับ บางคนปลูกบ้านใหม่นะบางคนก็ซื้อที่ดินเพิ่มนะบางคนซื้อรถยนต์เพิ่มอย่างนี้ คนที่เป็นเจ้าของโรงงานก็อาจจะซื้อเครื่องจักรใหม่มาเพิ่มเติมนะ ส่วนในเรื่องงานนะครับงานหลักอาชีพหลักเนี่ยหรือผลิตภัณฑ์หลักนะครับถือว่าดำเนินไปได้ด้วยดีตามปกตินะ แต่โดยที่ดาวพฤหัสเป็นดาวได้ตำแหน่งประนะครับตำแหน่งไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่ดังนั้นตัวท่านยังไม่มีการปรับเปลี่ยน แผนธุรกิจนะครับเช่นแตกลายธุรกิจจับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นใน บริษัทชาร์ปอย่างนี้นะ ชาร์ปนี่มันเป็นแบรนด์ระดับชั้นนำนะครับแบรนด์มาตรฐานนะแต่ว่ามันมีกลุ่มลูกค้าใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มคนจำนวนมากนะเป็นกลุ่มคนจนหรือคนชั้นกลางอย่างนี้ สมมติเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เขาจะมาทำตลาดล่างอย่างนี้ราคาระดับล่างเนี่ย เขาจะมาจะติดยี่ห้อชาร์ปเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับนะเขาก็แตกลายไปอย่างมัตสุอย่างนี้นะมาขายไม่กี่ร้อยอย่างนี้นะครับมันก็ได้กลุ่มลูกค้าตรงนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะครับนะนี่สำหรับผู้ประกอบการนะครับ ส่วนที่เป็นลูกจ้างนะครับพนักงานมนุษย์เงินเดือนหรือลูกจ้างข้าราชการเนี่ยถ้าถูกนายจ้างหรือเฒ่าแก่เนี่ย เพิ่มงานเพิ่มหน้าที่อะไรใหม่ๆให้เช่นพนักงานธนาคารนี่ก็อาจจะ ที่เรารู้กันนะคือพนักงานธนาคาร อาจจะขายประกันอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับนะกับให้กับลูกค้าที่มาติดต่อหน้าเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับนะเพราะมันเป็นประไงนะครับนะ หรือบางคนอาจจะต้องเอางานมาทำที่บ้านนะเพราะว่าไอ้อะไร งานมาอยู่ที่ภพพันธุเนี่ยงานจะต้องมาทำที่บ้านหรือมาทำกับญาติญาติก็ได้ หรือมาทำกับพ่อแม่ก็ได้นะครับนะ เพราะพันธุว่าบ้านพ่อแม่ญาติญาติอะไรพวกนี้นะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ อันนี้คือเป็นคำทำนายแบบ ภาพกว้างนะจากดาวพฤหัสย้ายนะครับ นะครับ ทีนี้ ในเดือนนี้เช่นกันนะครับ มีดาวราหูย้ายวันที่5ผมออกคลิปวันนี้วันที่5นะครับ วันที่5พฤษภาราหูก็ย้ายวันนี้นะครับ ราหูนี่ย้าย ออกจากลัคนาท่านนะมาอยู่ที่ กุมภพมิถุนนะครับราศีกุมเนี่ยเป็นภพวินาศนะครับวินาศร่วมกับดาวเสาร์เนี่ย นะครับ นะวันนี้วันที่5นะครับผมไม่ตัดต่อนะขออนุญาตไม่ตัดต่อแล้วบันทึกเสร็จปุ๊บก็อัปโหลดเลยเพราะว่าตรงนี้มันก็อีก10นาทีก็จะ5ทุ่มแล้วนะครับอีก10นาทีจะ5ทุ่ม นะมันมีเวลาไม่นานเพราะผมไม่อยากให้เป็น มันข้ามวันเนี่ยพอเที่ยงวัน1นาทีเที่ยงคืน1นาทีมันก็เป็นวันที่6แล้วนะครับก็คือไม่ตัดต่อไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับนะอัปโหลดลงช่องเลยนะครับเพราะว่า40กว่าวันแล้วที่ผมไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะผมมีงานเยอะนะครับงานฉุกเฉินนะครับผมไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ วันนี้ก็แบบไอ้ที่ ทำคลิปแบบ <laughs> อย่างที่เห็นนี่แหละครับนะครับปกติผมไม่เอานี่มาอ่านหรอกครับนะครับ เพื่อไม่ต้องการไวนะครับทีนี้เอาต่อเลยนะครับ ราหูกับเสาเนี่ยในเดือนนี้จะมากลุ่มกันเนี่ยอยู่ตรงนี้5ถึง19นะครับ5ถึง19นะครับส่งผลยังไงครับ มันอยู่ในภพวินาศนะครับนะภพวินาศเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีแล้วนะครับนะ ราหูกับเสาอยู่ภพวินาศเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแล้วแล้วมีเกตเล็งด้วย แล้วราหูเสานี่ภพวินาศเนี่ยตรีโกณมาที่ ภพ พันธุนะพันธุเนี่ย แม่มันก็ต้อง ทายเสียไว้ก่อนนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นปัญหาความยุ่งยากนะครับวุ่นวายเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะวินาศแปลว่าความวุ่นวายความสูญเสียการจากไปความลับถูกเปิดเผยครับนะครับในเรื่องคดีความด้วยเพราะวินาศแปลว่าคดีความนะครับนะ คดีความที่รวมถึงการถูกนินทาการถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับดังนั้นเดือนพฤษภาคม68นี้นะครับชาวลัคนามีนจะมีเรื่องหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของบ้านอาคารที่ดินรถยนต์ยานพาหนะญาติญาติหรือความเดือดร้อน หนักใจเกี่ยวกับพ่อแม่ก็ได้นะครับเป็นไปได้หมดเลย นะครับเพราะมันตีโกนกันเนี่ยนะวินาศเนี่ยตีโกนมาที่ดาวพฤหัสเนี่ยที่มาย้ายไปอยู่ที่พอดีเลย แล้วตัวนี้มันเป็นภพพันธุอ่ะพันธุแปลว่า บ้านที่อยู่อาศัยออฟฟิศสำนักงานรถยนต์ยานพาหนะทุกรูปแบบรถเรือเครื่องบินนะครับอุปกรณ์สิ่งของที่ใช้ในออฟฟิศในบ้านนะญาติพ่อแม่ที่ดินบางคนมีปัญหานะไอ้เรื่องพันธุนี่มีปัญหานะครับนะครับดังนั้นพฤษภาคม 68 นี้ชาวลัคนามีนจะมีเรื่องหนักใจในเรื่องของบ้านอาคารที่ดินออฟฟิศสำนักงานร้านเช่าโกดังคลังสินค้าอะไรพวกนั้น เรื่องที่ดินด้วยรถยนต์ยานพาหนะทุกรูปแบบนะครับ บางคนถึงขั้นอาจจะมีคดีความฟ้องร้องนะครับนะฟ้องร้องกันเรื่องบ้านที่ดินรถยนต์อะไรพวกนี้แหละมีคดีความเพราะวินาศเนี่ยวินาศแปลว่าคดีความนะครับอันนี้ผ่านนะ ต่อไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับวิเคราะห์นะวิเคราะห์ดาวต่อไปนะครับมฤตยู กับเกตนะครับมฤตยูตรงนี้นะครับ ทำมุมฉากกับดาวเกตเกตก็ มาเลงกับเสากับราหูตรงนี้นะครับ นะ มีผลยังไงครับ เป็นผลเสียมากกว่านะครับเพราะเกตมันตัวอริเนี่ยนะเกตอยู่อรินะครับโอ้โหอยู่เยอะเลยจนถึงปลายเดือนเนี่ย23ปลายเดือนเนี่ยถึงจะย้ายนะครับดังนั้นเนี่ยเกตอยู่ภพอริ แล้วเกตตัวนี้เลงกับเสากับราหูที่อยู่ภพวินาศก็วุ่นวายเดือดร้อนนะแล้ว เสาราหูนี่อยู่วินาศเนี่ยตรีโกณทำมุมฉากอีกมุมขัดแย้งอีกนะนี่ก็ทำมุมฉากมุมขัดแย้งไอ้ตรงนี้กับตรงนี้ก็ทำมุมฉาก90องศาขัดแย้งเช่นกัน ผมทายเสียนะครับเดี๋ยวก่อนนะผมทายเสียเนี่ย ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปเครียดนะครับนะ ทายเสียคือทายให้ระวังนะครับผมทายตามประสบการณ์ผมที่ผมเก็บสถิติมานะครับนะ ไอ้ที่ทายร้ายๆเนี่ยทายเสียเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องเครียดนะครับนะครับ อ่ะทีนี้ ผมจะได้ดาวกลุ่มนี้นะมฤตยู ทำมุมฉากกับเสาราหูเสาราหูก็เล็งมาที่เกตแล้วเกตกับมฤตยูก็ทำมุมฉาก90องศากันส่งผลยังไงครับ1ส่งผลเสียครับส่งผลเสีย1ระวังการขัดแย้งขุ่นเคืองกันระหว่างพี่น้องที่เกิดตามกันมาของท่านหรือเพื่อนฝูงครับหรือขัดแย้งกับเพื่อนฝูงนะครับเช่นปัญหาการขัดแย้งกับพี่น้องนะในเรื่องของทรัพย์สินประเภทบ้านที่ดินรถยนต์อะไรนี้บ้านที่ดินขัดแย้งกับพี่น้องนะเรื่องบ้านที่ดินนะครับนะ บางรายถึงขั้นมีคดีความฟ้องร้องกันนะครับนะ ระหว่างตัวของท่านนะกับพี่น้องของท่านนะครับนะ ส่วนคนที่เช่าบ้านนะครับ นะส่วนคนที่เช่าบ้าน เช่าห้องพักนะพวกนี้นะเช่าร้านค้าเนี่ยเช่าออฟฟิศเช่าสำนักงานเนี่ยควรระวังการขัดแย้งกับเพื่อนบ้านนะครับ หรือเพื่อนร่วมห้องข้างเคียง ควรระวังปัญหาเกิดจาก พี่น้องหรือเพื่อนฝูงเนี่ยหยิบยืมทรัพย์สินสิ่งของเนี่ยเช่นยืมรถยนต์อย่างนี้นะ รถเกิดปัญหาภายหลังทำให้เกิดความขัดแย้งตามมาแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับนะ การที่ดาวมฤตยูเล็งไปที่ภพสุภะนะครับนะ มฤตยูนะครับมฤตยูเล็งไปที่ภพสุภะนะครับสุภะก็คือตรงนี้มฤตยูเล็งไปที่ภพสุภะเนี่ยนะครับมีนภพสุภะของราศีมีนคือราศีพิจิกตรงนี้มฤตยูเล็งภพสุภะสุภะแปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่บิดามารดานะครับนะนายจ้างหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะครับนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะส่งผลให้ผลจากการที่มฤตยูเล็งไปที่ภพสุภานะท่านควรดูแลใจใส่บิดามารดานะครับนะบิดามารดาของท่านนั่นแหละนะ ส่วนคนที่เป็นพนักงานลูกจ้างไปข้าราชการเนี่ยควรมีมนุษยสัมพันธ์กับหัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชา คือดูแลเอาอกเอาใจผู้บังคับบัญชาให้ดีควรมีน้ำใจในการช่วยเหลือ หรือตอบสนองงานกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะครับนะ ให้อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานนะครับ และจะเป็นผลดีนะครับนะอันนี้คือวิธีแก้นะครับวิธีแก้ทางมวยนะครับอ่ะวิเคราะห์วิจารณ์ดาวชุดต่อไปนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ ต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยอาทิตย์กับพุธนะครับอาทิตย์กับพุธ โคจรอยู่ที่ภพ กระดุมพระกระดุมพระว่าการเงินนะครับ แล้วดาวพุธตรงนี้มาจากภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วน อาทิตย์ตรงนี้มาจากอรินะครับ กลายเป็นว่าอริ โคจรร่วมกับดาวพุธ มันก็ดูไม่ดีละนะ แต่ว่าพุธกับอาทิตย์เนี่ยมันเป็นคู่มิตรกันนะครับ และอยู่ในเรือนที่ดีจะทายยังไงนะ วิเคราะห์อย่างนี้นะครับ เรื่องการเงินเนี่ย เอาเรื่องการเงินก่อนนะครับ การเงินในเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ได้ดีเด่นแต่อย่างไรไม่ดีแต่ก็ไม่เสียนะครับ มันเป็นหน้าที่ว่ารับเงินเข้ามาแต่ก็จ่ายเงินออกไปมันมีเงินเข้ามาเรื่อยแต่ก็จ่ายออกไปเรียกว่ายังไม่สามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะครับนะคือได้มาแต่มันก็จ่ายไปได้มาจ่ายไปนะครับนะ ครับโดยที่มันเป็นคู่มิตรกันเนี่ย แล้วอาทิตย์มาจากภพอริเนี่ยการเงินเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของเนี่ยการจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆจ่ายเรื่องภาษีอะไรพวกนี้นะครับบางคนมีเหตุที่จ่ายเงินไปกับเรื่องของลูกหลานบริวาร นะลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเรื่องดูแลน้องลูกน้องเนี่ยอย่างนี้ หรือบางคนอาจจะจ่ายเงินเพื่อการเลี้ยงรับรองผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจอย่างนี้นะบางคนมีเหตุให้จ่ายเงินเพื่อการยุติปัญหานะครับหรือข้อขัดแย้งต่างๆนะ เพราะว่าอะไร ดาวอริมันอยู่ภพการเงินนะบางทีเงินที่ถูกจ่ายไปเรื่องของการ ยุติปัญหาอย่างนี้นะจ่ายเงินไปซะมันจะได้จบปัญหาไปอย่างนี้จะได้ไปทำงานใหม่อย่างนี้นะแบบนี้ก็ได้นะครับนะครับหรือสภาพการเงินของท่านเนี่ยมันอยู่ในภาวะจำยอม มันจะเป็นต้องจ่ายไงไม่จ่ายไม่ได้นะ ถ้าจ่ายแล้วมันจะดีมากกว่าเสียนะเลยจำยอมจ่ายไปดีกว่าอย่างนี้ นะครับ ประการต่อมาเนี่ยดาวพุธเป็นดาวคู่ครองนะครับดาวคู่ครองเป็นดาวดีอะแต่อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ มันอยู่เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับนะ แล้วดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เห็นไหมดาวศุกร์มัน ทับลัคนาท่านตั้งแต่28 มกราคมยาวเหยียดเลยนะนู่นวันที่2 มิถุนาเดือนหน้านู่นดาว ศุกร์มรณะเนี่ยมันถึงจะออกจากไอ้ที่ลัคนาท่านนะครับแล้วเดือนนี้ทั้งเดือนพฤษภาทั้งเดือนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนมรณะเล็งไปที่ ภพปัตตนิครับ ก็ต้อง มี action ละเรื่องความรักคู่ครอง เรื่องเงินเนี่ยมันต้องลิงก์ต้องเชื่อมโยงมีเรื่องละ ดาวโคจรแบบนี้จะทายยังไงนะครับนะ ผมทายว่านะครับสำหรับบางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองคนรักเนี่ย ที่เป็นปัญหาที่เรื้อรังคาราคาซังมานานนะครับนะก่อนหน้านี้ เดือนนี้ก็ยังมีสภาพเป็นเช่นนั้นอยู่นะครับ พอช่วงกลางเดือนนะครับดาวพุธย้ายออกไปสู่ราศีพฤษภนะครับดาวพุธ เนี่ยดาวคู่ครองเนี่ยย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภก็ไปร่วมกับเห็นไหม เนี่ยกลางเดือนเนี่ย15 17เนี่ยใกล้ๆกันนั่นแหละนะ ดาวพุธดาวคู่ครองย้ายออกจากไอ้ที่การเงินมาอยู่ในภพสัตชะ มาร่วมดาวอาทิตย์ก็ย้ายตามมา อาทิตย์ก็เป็นเจ้าเรือนอริอีกแล้วดาวพุธตรงนี้คู่ครองก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูดาวอาเพศอีกนะครับ คำทำนายจะเป็นอย่างนี้ครับที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์นะครับนะครับ มันจะกลายเป็นว่า นะ ความรัก ก็ต้องประคับประคองนะครับต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับนะ ความรักทั้งเดือนนี้ต้องประคับประคองถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ กับพี่น้องระวังความขัดแย้งกระทบกระทั่งกับพี่น้องเพื่อนฝูงท่านครับพี่น้องที่เกิดต่างกันมาครับเพราะอะไร เพราะดาวกลุ่มนี้นะกลางเดือนไปแล้วเนี่ย พุธกับมฤตยูมันก็เป็นดาวอาเพศละ อะไรเนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวอริศัตรูปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งไปอยู่ในภพสัตชะสัตยะกับพี่น้องที่เกิดต่างกันมาเพื่อนฝูงนะครับ เห็นไหม ก็ต้องระวังเรื่องการขัดแย้งการไม่ลงรอยกับเพื่อนฝูงกับพี่น้องที่เกิดต่างกันมานะครับนะ ขัดแย้งเรื่องการเงินระวังด้วยนะครับนะครับรวมทั้ง การเดินทางการเข้าสังคมสมาคมท่านก็ต้องระวังด้วยนะครับการเดินทางเนี่ยระวังอุบัติเหตุด้วยนะท่านนะครับ หากเกิดอุบัติเหตุจะนำมาซึ่งความชำรุดเสียหายของรถยนต์นะครับ เกิดอุบัติเหตุนั้นรถยนต์ท่านจะเสียหายนะครับนะ ยิ่งรถไม่มีประกันนี่ยุ่งเลยนะครับเนี่ยพาหนะเดินทางนะครับ ช่วงนี้อาจจะท่านจะต้องเดินทางบ่อยหรือเหนื่อยใจท่านจะเหนื่อยใจกับพี่น้องที่เกิดต่างกันมาก็เหนื่อยใจกับเพื่อนฝูงนะครับเหนื่อยใจก็ต้องเข้าสังคมสมาคมบ่อยกิจกรรมส่วนรวมนั่นแหละนะครับนะอ่ะทีนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ดาวเสาร์บ้างนะครับนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นวันที่6มันจะ ข้ามจะเป็นเที่ยงคืนไปนะครับนะ วันที่19นะครับดาวเสาร์ที่อยู่ตรงนี้มานานแล้วตั้ง2ปีตั้งแต่1มีนาคมปี66แล้วเนี่ย วันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันที่19พฤษภาคมเนี่ยจะโคจรมาทับลัคนาท่าน แล้วไม่ใช่ทับลัคนาเปล่าๆนะ มันอยู่ร่วมกับดาวศุกร์แหม่เป็นดาวคู่ศัตรูด้วยนะครับ นะส่วนใหญ่เขาก็ทายเสียนะครับเสาศุกร์กับเสาคู่ศัตรูนะครับทับลัคนาด้วย แต่ผมจะทายดีนะผมจะทายดีนะครับ ศุกร์ไปทับ ลัคนาแล้วศุกร์ตัวนี้มันเป็นคู่ศัตรู ศุกร์ตัวนี้มาจากภพมรณะมรณะว่าเรื่องเก่าๆเรื่องเสียหายนะเรื่องที่มันคาราคาซัง นะครับ มันไม่จบสักที ก่อนอื่นนะผมทายดาวเสาร์ก่อนที่จะไปทายร่วมกับ ศุกร์กับดาวศุกร์ดาวเสาร์มาร่วมกับดาวศุกร์คู่ศัตรูเนี่ย ตอนนี้ตัดดาวศุกร์ไปก่อนนะตัดดาวศุกร์ไปก่อน ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับลาภะมาทับลัคนาเนี่ยมันก็ต้องทายดีนะครับ ผมทายดีนะครับ ถือว่าเป็นดาวเสาร์ทับลัคนาดาวเจ้าเรือนลาภะทับลัคนาทายดีนะครับลาภะแปลว่าโชคลาภ เอาไว้ทีหลังดีกว่าโชคลาภเนี่ยผมรำคาญให้คำว่าพบลาภะแปลว่าโชคลาภผมลาภะแปลว่า ผลประโยชน์ความสำเร็จครับ ลาภะความสำเร็จแปลว่าผลประโยชน์แปลว่ารายได้ครับแปลว่าความสำเร็จอันนี้คือความหมายจริงๆของภพลาภะนะครับส่วนไอ้ชิ้นโชคลาภลาภลอยอะไรพวกนี้มันเป็นความรู้ระดับประถมนะครับนะครับ ก็คือดาวเสาร์ดาวลาภะทับลัคนาคือ ท่านจะมีความสำเร็จนะครับนะไอสิ่งที่ก่อนหน้าที่ดาวเสาร์มาอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิก็ใช่แล้วดาวเสาร์อยู่ในภพวินาศเนี่ย ใช่ไหม ดาวเสาร์ภพวินาศเนี่ยหลายปีเลยมาตั้งไอ้2 ปีกว่าเนี่ย ท่านก็เพียรพยายามต่อสู้มานะครับ เมื่อดาวลาภะมาทับลัคนาก็ทายง่ายๆเลยครับไอ้ก่อนหน้านั้นหลายปีเนี่ยที่ท่านเพียรพยายามอดทนต่อสู้ฟันฝ่ามาเนี่ย เมื่อดาวเสาร์มาทับลัคนาเนี่ยก็คือความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วครับให้ท่านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์มีรายได้เข้ามามีความสำเร็จเข้ามานะครับนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าเฮ้ยทักษะจะเป็นอะไรนะเพราะช่องผมเนี่ยผมไม่ให้ความสำคัญกับทักษะเท่าไหร่นะครับมีจริงไหมมีครับนะแต่ว่า เอาสมมติต่อให้เป็นกาลกินีนะครับ ลาภะมาทับลัคนาเนี่ยมันก็ต้องทายว่า ความสำเร็จได้มาแน่นอนรายได้ผลประโยชน์เข้ามาแน่นอน นะ แต่ถ้าเป็นกาลกินีมันก็มีการโต้แย้งมีเรื่องวุ่นวายก็เหมือนกับไอ้ลุงจรูนนั่นแหละหมวดจรูนสิหมวดจรูน ที่เป็นตำรวจนอกราชการนะที่ว่าถูกหวย30 ล้านนะครับนะครับแทนที่จะได้เงินแบบสบายๆมันก็มีครูคนหนึ่งอะที่มาแย้งเฮ้ยเป็นหวยของฉันเนี่ยฟ้องร้องกันหลายปีแต่สุดท้ายศาลก็ตัดสินให้ชนะก็ได้เงินมันก็ได้เงินอยู่ดีนี่คือยกตัวอย่างที่ว่าดาวมาเป็นดาวดีแต่ว่ามันปีนั้นปีนี้มันจรมาเป็นกาลกินีนะครับนะนี่ยกตัวอย่างนะครับนะ คือได้แต่ว่าจะมีขลุกขลักนิดหน่อยนะครับคือเรียกว่ามันมีมารผจญนั่นแหละนะครับนะ ส่วนถ้าดาวเสาร์เป็นเดชเป็นสีเป็นมูลละอะไรเนี่ยอันนี้ก็มันก็ยิ่งดีไปเลยนะครับนะ คือเรื่องทักษะเดิมทักษะจรมันเป็นน้ำจิ้มนะครับนะผมประสบการณ์ผมเล่นกับดวงดาวนี่มา39 ปีนะครับนะผมไม่มั่นใจผมไม่มาทำคลิปหรอกนะครับ นะ ดาวเสาร์ทับลัคนานะครับก็คือผลประโยชน์รายได้มาหาตัวท่านนะครับนะโชคลาภ ไอ้คำว่าโชคลาภคือรายได้พิเศษที่นอกเหนือจากรายได้ปกติของท่านนะครับนะเดี๋ยวผมได้งานพิเศษอย่างนี้ทำน้อยได้มากอย่างนี้นะนี่คือความหมายของลาภะนะครับ นะ แต่โดยที่ดาวเสาร์มันเป็นดาวเคร่งเครียดนะดาวเคร่งเครียดดาวมีระเบียบวินัยดาววิตกกังวลเนี่ย มันจะมาด้วยภาระนะครับ นะออกแนวนี้นะครับเขาเรียกว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวเคร่งเครียดนะครับดาววิตกกังวลดาวรับภาระดาวเสียสละดาวความรับผิดชอบดาวความมีระเบียบวินัยนะครับนะครับ คือโชคลาภดาวเสาร์มันก็สไตล์นี้แหละนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันจะทับลัคนาเพียง3เดือนนะก็คือแต่วันที่19พฤษภาคมถึงวันที่23สิงหาเนี่ยดาวเสาร์ก็จะโคจรถอยหลังข้ามราศีมาอยู่ในภพวินาศเหมือนเดิมครับอยู่ไปจนถึง สิ้นปีนี้ และวันวาเลนไทน์ปีหน้าดาวเสาร์ถึงจะโคจรลาภะเนี่ยจะโคจรมาทับลัคนาเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ถอยหลังมาอยู่ราศีมีนภพวินาศอีกแล้วนะครับนะ แต่เอาเฉพาะเดือนนี้นะเอาเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้ดาวเสาร์เมื่อโคจรมาทับลัคนาแล้วอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ทั้งเดือนเนี่ยส่งผลยังไงครับผมทายดีครับนะ ดียังไงครับฟังครับนะครับ ไอ้เรื่องรายรับรายจ่ายของท่านครับเรื่องรายรับรายจ่ายเรื่องผลประโยชน์นะ ที่มันขัดแย้งกันที่มันไม่ลงตัวกันกับใครก็ตามนะครับนะ เดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับการ ชำระสะสางมันคือมีการพูดคุยตกลงเจรจาทุบโต๊ะคุยอะไรกันก็แล้วแต่นะ มันจะตกลงกันด้วย ยุติแล้ว เคลียร์แล้วนะกระจ่างแล้วนะครับ คือมันจะถูกแก้ไขลุล่วงไปด้วยดีอ่ะผมทายดีนะ ผมไม่รู้ นะผมทำคลิปทีหลังนี่ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เฮ้ยไปรอดูช่องอื่นว่าทายยังไงผมจะไปก๊อปปี้คำทำนายเขาไม่มีทางครับนะครับผมไม่เคยไป ก๊อปปี้ช่องใครเลยนะเห็นว่าผมออกคลิปทีหลังเขานะครับผมทายตามสไตล์ของผมนี่แหละนะครับ ใครชอบก็ดูใคร ถูกจริตก็ดูใครไม่ถูกจริตก็มันมีช่องเยอะแยะนะครับนะครับเราไม่ว่ากันนะครับ นะ แล้วก็อยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาถามมานะครับบางทีผมอาจจะ ไม่ได้ถ่ายในคลิปนี้ครับคอมเมนต์มาถามผมส่วนใหญ่ผมจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับนะครับ ทีนี้ จะหมดแล้วนะครับ วันที่23ก็ปลายเดือนนะครับปลายเดือนของผมเนี่ยคือ ถ้าเลขตัวเดียวเนี่ย1ถึง9นี่คือต้นเดือน พอเลข1นำหน้าเนี่ย10ไปจนถึงวันที่19เนี่ยอันนี้คือกลางเดือนครับพอเลข2นำหน้าคือ20นะตั้งแต่วันที่20เป็นต้นไปเนี่ยผมถึงเป็นปลายเดือนแล้วว่ามีต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะครับนะ10 10 10เป็น30นะนี่ครับ30วัน23เนี่ยโอ้ยอีก7วัน <laughs> มันก็หมดเดือนแล้วนะครับ ถือว่าปลายเดือนปลายเดือนนี่ดาวเกต ย้ายออกจากเรือนอริมาอยู่ใน ภพปุตตะอ้าวทายดีซะบ้างครับ <laughs> ทายดีเอ้ยเมื่อกี้ผมก็ทายดีเนี่ยเห็นไหม นะได้ถามว่าผมทายแต่เสีย ศุกร์กับเสาร์เนี่ยผมทายดีนะครับนะเลือกทายด้านดีแต่จริงๆมันคู่ศัตรูมันก็ต้องมีเสียบ้างนะแต่ผมจะเลือกทายด้านดีเลยนะครับทายเป็นใน positive บ้างนะครับนะครับเดี๋ยวจะเครียดเปล่าๆอังคารนะครับ นี่ ใช้มือก็ได้มันใกล้ <laughs> เกตโคจรมาร่วมอังคารอังคารมาจากภพสุภะเนี่ย นะครับ ปุตตะก็ไปว่าลูกบุตรหลานบริวารอำนาจบารมีท่านก็ได้ความคึกคักในจิตใจท่านก็ได้เห็นไหม นะครับ ดีครับดีประการที่หนึ่งครับลูกหลานของท่านนะครับบุตรลูกหลานบริวารของท่านเนี่ย จะได้เข้าเรียนโรงเรียนใหม่ได้ไปทำงานใหม่ได้ไปสถานที่ใหม่นะครับนะอย่าลืมว่า งานของเด็กนักเรียนนักศึกษาคือ ไปเรียนหนังสือ สถานที่ทำงานของเด็กก็คือโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะครับนะ ลูกหลานท่านจะได้โรงเรียนใหม่ บางคนก็ได้ทำงานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่บางคนได้ตำแหน่งใหม่นะครับลูกหลานบางคนเนี่ย พบอะไรเนี่ยดาวอังคารเนี่ยสุภาพว่าระดับสูงครับลูกหลานถ้า อยู่ในสังคมระดับสูงไปศึกษาขั้นสูงนะอันนี้ดีนะครับนะ บางคนถึงไปศึกษาต่างประเทศเราสุภาพว่าต่างประเทศนะครับนะมีความเจริญสุภาพว่าความเจริญก้าวหน้าความมีสวัสดิมงคลนะครับบางคนลูกหลานบางคนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะลูกหลานได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ สรุปคือลูกหลานเจริญก้าวหน้านะทายดีนะครับบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ ท่านจะได้ลูกน้องคนใหม่ได้ลูกจ้างคนใหม่ที่ดีมีคุณภาพนะครับนะเพราะปุตตะว่าลูกน้องลูกจ้างบริวารไงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะอาจจะได้ลูกน้องคนใหม่ไงได้พนักงานคนใหม่นะที่เก่งที่มาช่วยผลักดันส่งเสริมธุรกิจท่านนะครับนะครับ บางคนอาจจะซื้อรถใหม่ก็ได้นะมีความคิดจะซื้อรถยนต์ใหม่ซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ดินใหม่ก็ได้หรือบางคนที่เป็นเจ้าของโรงงานอาจจะซื้อเครื่องจักรใหม่ก็ได้นะดีครับดีนะครับ ประการต่อมาครับ อังคาร เกตร่วมอังคารการเงินท่านจะดีขึ้นครับนะปลายเดือนการเงินดีขึ้นครับจุดเด่นของคนราศีมีนเดือนนี้ปลายเดือนดาวเกตย้ายเนี่ย การเงินดีขึ้นครับนะการเงินดีขึ้นเลยนะครับเอาละครับก็ จบแล้วนะครับทีนี้ก็เป็น เดือนนี้นะครับมันมีดาวใหญ่นะระดับบิ๊กเบิ้มเลยดาวพฤหัสย้ายนะ ต้นเดือนก่อนต้นเดือนวันที่5นะ เนี่ย ผมไม่ได้เขียนนะวันที่5ก็วันนี้วันบันทึกคลิปนี่แหละย้ายนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ย ดาวพฤหัสย้ายอีก19ไอ้ดาวเสาร์ย้ายอีกเอาช่วงนี้ก่อนนะช่วงวันที่5 พฤษภาก็คือวันนี้จนถึงวันที่18พฤษภาเนี่ย เป็นเวลา14วันหรือ2สัปดาห์เนี่ยให้จับตานะครับดวงชะตาโลกและดวงชะตาประเทศไทยนะครับ ดาวกลุ่มนี้ที่เลงกันอย่างนี้นะครับเลงกันแบบนี้ เศรษฐกิจโลกตลาดหุ้นเศรษฐกิจโลกหรือค่าเงินอะไรพวกนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ประเทศอเมริกาประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นผู้นำโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับให้จับตาเลยนะครับ รวมทั้งเศรษฐกิจไทยด้วยนะเศรษฐกิจไทยตลาดหุ้นไทยค่าเงินอะไรพวกนี้นะครับ ผมคาดการณ์ว่านะผมไม่อยากจะให้ผมทายนะ ผมสงสัยว่าดวงดาวเสาร์กับดาวเสาร์กับดาว เสาร์กับราหูนี่ร่วมกันเนี่ยอยู่ภพลาภะของดวงลัคนาโลกและดวงลัคนาของประเทศไทยเนี่ยลาภะว่าผลประโยชน์ไงนะครับ ผมว่า มันจะมีการตกลงมีการเรื่องผลประโยชน์มีการพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ระดับโลกนะระหว่างจีนไชน่าเนี่ยกับอเมริกาอย่างนี้นะ ผมว่าอเมริกาดวงตกครับนะ ดาวเสาร์กับราหูเนี่ยอเมริกาดวงตกครับช่วง2 สัปดาห์นี้อเมริกาดวงตกนะ ผมว่าอาจจะมีการประท้วงในอเมริกาก็ได้นะครับ นะครับค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนลงนะ อันนี้ผมคาดการณ์นะผมคาดการณ์นะครับผมสงสัยนะผมสงสัยผมตั้งข้อสงสัยนะดาวอย่างเงี้ย โลกสะเทือนแน่ครับนะลองจับตาดูนะครับจับตาดูผมว่าอเมริกาดวงตกดาวแบบนี้นะครับช่วง14วันนี้อเมริกาดวงตกนะครับ นะ แล้วจีนนี่จะต้องมีปฏิกิริยาแน่นอนเนี่ยเสาร์กับราหูร่วมกันเนี่ยผมประเทศจีนเนี่ยจีนไชน่านะครับจีนแดงนี่แหละนะ มี อะไร แสดงสัญญานุภาพอะไรสักอย่างเนี่ยแสดงอำนาจนะ และอเมริกาหงออเมริกากลัวอเมริกาสยบให้จีนนะครับนะ ประการต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับ ปีนี้นะครับปี68เนี่ย ดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูเนี่ยทำมุมฉากกับดาวราหูตลอดปีเลย เศรษฐกิจโลก ไม่ดีครับ นะครับ แล้วก็ เพราะดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพกระดุมพระของโลกนะครับค่าเงินเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยผมว่าระส่ำนะครับและปีนี้ทองคำเนี่ยยังไงก็ถึงเฉียด60,000นะครับนะ ทองขึ้นแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ช่วงนี้ทองมันย่อลงนะครับทองย่อลงเยอะตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ทองช่วงขาลงอยู่นะครับช่วงขาลงอยู่นะครับ ราคาทองคำเนี่ย ไอ้ช่วง ราคาทองคำช่วง14วันเนี่ยวันที่5 พฤษภาเนี่ยที่ดาวราหูร่วมกับดาวเสาร์เนี่ย ต้องจับตาเลยนะผมเนี่ยบอกตรงว่าผมต้องเฝ้าระวังนะผมไม่มีสถิตินะผมไม่ทายนะว่ามันจะขึ้นมันจะลงนะครับ นะว่าช่วง14วันที่ดาวราหูกับดาวเสาร์อยู่ร่วมกันเนี่ยจนถึงวันที่19พฤษภาเนี่ย ทองคำนี่ผมไม่ทราบนะครับนะครับให้จับตาเลยนะครับ แต่วันที่19ดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ที่ราศีมีนภพวินาศลัคนาโลกแล้วเนี่ย อันนี้ต้อง จับตาราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่พุ่งขึ้นก็ ลดลงอะนะครับนะเอาละครับก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับนะใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะตอบในคอมเมนต์ดีกว่านะครับ นะแล้วผมจะไม่ตัดต่อนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะอัปโหลดลงเลยครับนะไม่ให้มันข้ามวันเป็นวันที่6ไงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ